อัด วันนี้จะพามาตกปลานะคะ ที่ฝั่งสตัทเทเลอร์นะคะ วิวสวยๆนะคะ อย่างน้อยไม่ได้ปลาก็ยังได้เก็บภาพวิวสวยๆมาฝากกันนะคะ นี่ค่ะสะพานข้างบนนั้นสะพานที่เราข้ามมาจากฝั่งเบรวิกนะคะ ฝั่งโน้นคือเบรวิก เราอยู่ฝั่งสตัทเทเลอร์นะคะ นี่ไงฮาโนวัน ฮาโนวันยะยะ วันนี้นะคะลัดดาพามาชมวิวสวยๆที่ เอออ่าเบวิกนะคะ แต่ว่าเราอยู่ฝั่งสตัทเทเลอร์นะคะ เราอยู่ฝั่งนี้เห็นไหมคะ ฝั่งนี้คือฝั่งที่เราอยู่นะคะ เห็นไหมคะวิวสวยมากนะคะ นี่ฝั่งสตัทเทเลอร์นะคะ ตรงกันข้ามกับเบวิกค่ะ เห็นไหมคะ คนตกปลาเยอะแยะเลยนะคะ ไปดูซิเขาได้กันไหมลุงจะมาตกปลาค่ะ แต่บังเอิญ เราก็พามาชมวิวด้วยนะคะ สนุกค่ะ Hei hei Få fisk eller Du har fisk ไหน <laughs> ปลายังไม่มาค่ะเขาบอกไหนเขาบอกไหน <laughs> นี่สะพานข้างบนค่ะ สะพานนะคะ เราอยู่ใต้สะพานนะคะ สะพานที่ข้ามมาจากฝั่งเบวิกนะคะ Forsiktig หลังได้ไหม ดูโม forsiktig ลุงจะตกปลาแล้วค่ะ ท่านเจอหมัดสวินน่ะ วันนี้ลมแรงนะคะ ลมแรงมากนะคะ ดูค่ะ บนโน้นวิวสวยๆนะคะ แล้วดาเก็บภาพสวยๆมาฝากนะคะ เห็นไหมคะ นู่นเป็นสะพานอีกสะพานหนึ่งสะพานที่เสด็จพ่อรัชกาลที่ห้าท่านยืนอยู่ตรงโน้นนะคะ อยู่ใต้สะพานนู้นเยื้องๆมานิดนึง นะคะ นี่ค่ะ วิวสวยค่ะ วิวสวยนะคะ วันนี้ลมแรงค่ะ ค่ะ summer เห็นไหมคะ เรือจะออกแล้ว เรือออกเยอะนะคะ summer บอกแล้วใครมีเรือก็ต้องออกทุกลำเลยค่ะ ไม่มีใครจอดเฉยๆ เพราะเขารอซัมเมอร์มานานนะคะ นี่ช่วงเรานั่งตกปลานี่ก็ออกไปหลายลำแล้วนะคะ
เมืองเบรวิกได้ขึ้นชื่อว่าเป็นมรดกโลกด้วยนะคะ เมืองสวยงามค่ะ
ตรงโน้นเป็นเรือเรือที่ข้ามฟากมาจากเกาะซันเดยานาเห็นไหมคะนู่น เรือข้ามฟากมา เรือไฟฟ้าข้ามฟากที่เราเคยถ่ายให้ดูไปแล้วนะคะ ที่ไปทำงานที่เกาะซันเดยานะคะ นู่นเกาะซันเดยาอยู่โน่น เรือสวนกันแล้วค่ะ เรือนี่เรือข้ามมาจากเกาะนะคะ นี่ลุงก็ตกปลาอยู่ตรงนี้ ขออีกแค่ตัวเดียวเลยค่ะ เราไม่เอาเยอะ เพราะเราไม่ได้เอาไปขาย เราไปทำเป็นอาหารเย็นนะคะ ขออีกตัวเดียวค่ะ แกไปเอาคลุกๆกับแป้ง แล้วก็เกลืออย่างนี้แล้วก็ทอดก็จะกรอบก็อร่อยดีเหมือนกันนะคะ ยิ่งสดๆอ่ะ สดๆอย่างนี้อร่อยเลยค่ะ แค่คนละตัวก็พอกินแล้วค่ะเรา อาหารเย็น ผักแก้มมันก็คือ อ่า อ่า อะไร อ่า คุด แตงกวานะคะ แตงกวาดองกับน้ำส้ม อร่อยค่ะ เข้ากัน บุญสมอิกิเวต เรือข้ามฟากนะคะ แล้วก็เป็นเรือโน่นเป็นเรือลำล่องค่ะ เรือสีแดงก็เรือนำร่องโน่นอาบาอาโบสหนึ่งนำร่อง เออ นะคะ สีแดงนำร่องมาแล้ว นั่นค่ะ ฝั่งโน้นที่เห็นอยู่คือเบลวิกนะคะ นู่นมีเรือมาอีกลำแล้ว เรือนำร่อง อย่างคันที่จอดอยู่นี่นะคะนี่
ขอโทษค่ะ ลำค่ะ พูดผิดพูดถูกบ้างก็ให้อภัยกันนะคะ เราไม่มีสคริปต์ค่ะ พูดตรงๆเลย มาตกปลาก็พาชมวิวสวยๆด้วยค่ะ
Norway ค่ะ เบวิก Norway นะคะ ดูเรือลำนี้ค่ะ ซิ่งมาเลยนะคะ เห็นไหมคะ อันนี้เรือนั่งสองคนไม่มีห้องน้ำไม่มีห้องนอนนะคะ คล้ายๆสปีดโบ๊ทน้อยบ้านเรานะ ขับเร็วมากนะคะน่ะดูนั่น แทบจะลอยเลยค่ะ ขับเร็วมากนะคะ โน่นไปโน่นแล้วแป๊บเดียว แบมเซอร์ ว่าอาโบสหลังไหนเนี่ย ฮะ ว่าอาไทย
Slepe andre.
อ๋อเรือนำร่องค่ะ เรือนำร่องเหมือนคันที่จอดอยู่ตรงนี้เลยใช้ลากลำอื่นๆนะคะนำร่องให้เขา
På engelsk heter truck.
นี่ ดูค่ะแค่เรานั่งตกปลาอยู่นี่เรือไม่รู้กี่ลำแล้วนะคะผ่านไปผ่านมาเนี่ยดูค่ะ คนมีเรือก็ต้องออกช่วง summer นี่แหละค่ะ summer แล้วก็ช่วงก่อน summer นี่ต้องรีบออกเลยนะคะเดี๋ยวหนาวจะมาเขาก็ต้องเก็บเรือกันอีกแล้วเพราะฉะนั้นเขาต้องรีบออกกันค่ะ นี่มีห้องน้ำห้องนอนสองชั้นนะคะเรือลำนี้ ห้องน้ำห้องนอนพร้อมไปจอดนอนข้างนอกได้เลย เหมือนเหมือนอ่าเหมือนบ้านนะคะบ้านลอยน้ำไปเลยอย่างเงี้ย เดินมาอีกลำแล้วค่ะ มาอีกลำแล้วนะคะ มาตกปลาค่ะแล้วก็เก็บภาพวิวสวยๆมาฝากเพื่อนๆนะคะ เมืองเบรวิก Norway ค่ะ
ไหนไหนได้อีกตัวแล้วค่ะได้อีกตัวแล้วค่ะลุงเห็นไหมคะ ว่าเห็ดเตอไหนอีกคิวมันไหม อุ้ย ไหนเอาโชว์โชว์โชว์ก่อน ปลาไซค่ะตัวนี้ไม่ตัวนี้ปลาไซนะคะเฮ้ย
Sånn.
มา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 เซเซก่อนโชว์ก่อน
อโหสิกรรมกันนะคะ เป็น อาหารค่ะ
Sei veldig god.
โซโซโชว์นี่ค่ะอันนี้ปลาไซนะคะลุงบอกนี่ปลาไซค่ะเราได้สองตัวแล้วค่ะ
Å. Ja, så Kutt i.
พอแล้วนะคะอาหารเย็นเราได้สองตัวค่ะคนละตัวนะคะ มาอีกแล้วค่ะเรือใบ ที่นั่งอยู่นี่นะคะเรือออกไปเต็มเลยนะคะ นู่นค่ะเพื่อนเราไฮ เห็นไหมไฮไฮนู่นค่ะเพื่อนกันเพื่อนกัน <laughs> ไปแล้วค่ะเรือใบ เรือใบจะเสากระโดงสูงมากนะคะสำหรับสะพานนี้ไม่มีปัญหาเพราะสะพานเขาสูงมากนะคะ นี่ค่ะ เพื่อนกันเพื่อนกันค่ะ เขายังไม่ได้สักตัวเหมือนกันนะคะ มีลุงได้สองตัวค่ะ
เราลองตกบ้างนะคะ
นี่ค่ะ เดี๋ยวเราลองดูนะคะ ว่าเราจะได้ไหม
ไม่เคยได้ค่ะตกปลาไม่เคยได้ค่ะ
น่าจะติดคงจะหนัก ขออีกตัวหนึ่งค่ะลุงบอก
มีแต่ลุงตกให้กินค่ะ
สามตัวพอ
เล็กๆน้อยๆค่ะ ก็ถือว่าพามาชมวิวแล้วกันนะคะ
ทิ้ง ไม่ติดเลยค่ะ
ท้ายสุดเราได้สี่ตัวนะคะ
แล้วเราพาไปได้แล้วค่ะ
ก็พออาหารเย็นค่ะ สำหรับสองคนตายายนะคะ พอค่ะ ถ้าแดดดีๆนะคะ ไม่มีลมปลาก็จะมาเยอะนะคะ
Skal jeg overta?
ล็อกล็อก นู่นค่ะ ซัมเมอร์ออกเรือกันอีกแล้วครอบครัวนะคะ เรือเปิดประทุนไปแล้ว เพราะว่า หลังคาเรือต้องถอดออกนะคะ ซัมเมอร์เขาจะถอดออกไป
Drikke øl.
ดิ่งก็เอินกัน นั่งซัมเมอร์บนเรือกัน นั่นน่ะเรือทั้งนั้นเลย เรือเยอะค่ะ เรือข้ามฟากข้ามไปอีกแล้วนะคะ จากเบวิกถึงซันเดยะ ออกใช้เวลาเดินทางประมาณ ห้าถึงเจ็ด นาทีเองค่ะ ไม่ไกลฝั่งนะคะ เกาะซันเดยะ วิวสวยค่ะ เข้าไป ย้อนกลับไปดูได้นะคะ เกาะซันเดยะที่เราถ่ายให้ดูไปแล้ว วิวสวยงามมาก เป็นเกาะเล็กๆ แต่ว่าอยู่ใกล้ฝั่งนะคะ มีเครื่องอำนวยความสะดวกพร้อมบนโน้นนะคะ สงบร่มรื่นมาก ย้อนกลับไปดูได้ค่ะ เกาะซันเดยะนะคะ นี่ก็เรือสองชั้นค่ะ ออกไปอีกแล้วค่ะ เรือสองชั้นนะคะ ซัมเมอร์จะออกเรือกันทั้งนั้นเลยค่ะ ทางโน้นก็สวนมา เห็นไหมคะ เสียงคลื่นนะคะ คลื่นกระทบฝั่ง Norway ค่ะ วิวสวยอากาศดีมากค่ะ วันนี้อากาศดีมากนะคะ ยี่สิบองศามีแดดไม่หนาวเลย เพื่อนได้แล้วค่ะ เพื่อนได้แล้วค่ะ อุ้ย โอ้ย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 เห็นไหมศัตรู โอ้ย ตัวใหญ่ปลาไซค่ะ ปลาไซเหมือนของเรานะคะ นี่คือปลาไซค่ะ ว้าย ตัวใหญ่ตัวใหญ่บลา โอเค <laughs> ค่ะ เพื่อนได้แล้วนะคะ ตัวหนึ่งปลาไซค่ะ เหมือนของเราตัวหนึ่งนะคะ เรือใหญ่ออกอีกแล้วค่ะ เรือใหญ่ ไปอีกลำแล้วค่ะ ออกทะเลอีกลำแล้วนะคะ ซัมเมอร์จะออกทุกลำเลยค่ะ เรือไม่มีใครจอดเฉยนะคะ ต้องออกนะคะ เพราะเขารอกันมาหลายเดือนมากนะคะ
ก็โอเคนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะ พามาตกปลาแล้วก็ชมวิวสวยๆของเมืองเบวิกแล้วก็ฝั่งสตัทเทเลอร์นะคะ ก็ขอบคุณที่รับชมขอบคุณที่ติดตามนะคะ อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ Ladda ด้วยนะคะ เป็นกำลังใจในการทำงานคลิปต่อไปนะคะ ขอบคุณที่รับชมขอบคุณที่ติดตามค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะสำหรับคลิปนี้สวัสดีนะคะ บ๊ายบายค่ะ